สวัสดีครับผม เรามาพบมาพอกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งครับสำหรับคลิปยาว มื้อนี้ก็ ว่างงานมีโอกาสได้เข้ามาสวนครับ ได้มาเบิ่งผลผลิต ที่ปลูกไว้เป็น มะม่วง น้ำดอกไม้ ก็เริ่ม ติดดอกออกผลครับ แต่ว่าก็ ปีนี้อากาศ แปรปรวนหลายครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นครับ แต่ว่ากับบักม่วงก็ ถือว่า ได้ครับ ผลผลิต ก็จับลูกอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถึงกับดกครับ หน่วยก็ โดนอากาศ นี่ครับ ต้นก็บ่ใหญ่ครับ เพราะว่า จัดแต่งทรง พุ่มไว้ เพื่อบ่ให้เขาสูงครับ นี่กำลังจับดอก ก็ปลูกไว้ทั้งหมด มีน้ำดอกไม้นี่ หกต้นครับ ม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองครับ นี่ นี่ อืม โอ้ นี่ต้องใส่ไม้ค้ำเลยครับนี่ ลงพื้นเลย ส่วนนี้ครับ ให้ไล่ เป็นบักม่วงญี่ปุ่นครับ มะม่วงไข่ญี่ปุ่นครับ มา ติดผลปีแรกที่เป็นสีนี่บ่แม่น เป็นโรคหรือหยังนะครับเพิ่นสิออกสีนี่ครับ ออกม่วงแดงครับเนี่ย มะม่วงญี่ปุ่น ต้นนี้จะสูงครับ ตอนซื้อมาบ่ได้บ่ได้สูงปานนี้ครับ เนี่ยถือว่า สูงแห้ง ผลผลิตติด ก็เป็นที่น่าพอใจครับสำหรับ ผลชุดแรก ที่ติดมา มะม่วงไข่ญี่ปุ่น จะคล้ายๆ เอ่อยังก็ครับ แดงจักรพรรดิบ้านเฮาเนี่ยครับเป็น ลูกจะคล้ายๆกันสีลักษณะเดียวกันครับ แต่ว่า ตัวญี่ปุ่นจะออก ป้อมๆจักหน่อย อันนี้เป็น เขียวเสวย เขียวเสวยสามรส ต้นนี้บ่ออกดอกครับ มีเขียวเสวย ต้นนะ แล้วก็จะเป็น มะม่วงเบาครับ นี่มะม่วงเบาใต้ นี่ก็เป็นผลผลิต ปีแรกคือกันครับ ต้นน้อยๆ หน่วยกำลังพอกินแล้วครับเนี่ย มะม่วงเบาใต้ มีต้นเดียวครับปลูกไว้ต้นเดียว อันนี้เป็น ฝรั่งกิมจูครับ ฝรั่งกิมจู มีทั้งหมด สี่ต้นครับ ได้เก็บผลผลิตไปหลายชุดแล้วครับ อันนี้บ่ได้ห่อครับ บ่ได้ห่อไว้ ยังบ่แก่ ต้นบ่ใหญ่ ตัดแต่งทรงปุ่มไว้ สำหรับ นี่พื้นที่ทั้งหมดครับจะอยู่ในเขตสุขุมวิทร้อยหนึ่งครับสุขุมวิทร้อยหนึ่ง ก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับ มาอัปเดตผลผลิตที่ปลูกไว้มะนาว อย่างที่ครับทางไหนก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ